คนเลย ซึ่งเราก็ไม่กล้าเล่นกับเขาเยอะอะ เพราะว่ามันจะกลัวแบบว่าเหมือนไป harass เหมือนกันไงแต่เราไม่ได้ harass อะเราแซวเล่นไหมเหมือน
เพื่อสนุกใช่มาบริบทมันเพื่อสนุกนี่ก็เชื่อว่าคนที่เขาจะทำประกวดผู้ชายอ่ะเขาเตรียมที่จะรับตรงนี้ไว้แล้วแหละเขารู้มันคือมันเป็นอะไรที่เขาคาดหวังไว้อยู่แล้วว่าคนเวลาคนดูอ่ะมันเป็นหนึ่งในความสนุกอ่ะเป็น part ของความสนุกมันไม่ใช่ว่าอุ๊ยไปยืนหน้าเวทีฉันเอาคนนี้ฉันซื้อคนนี้เลยจัด
โอเค
อะไรอย่างงี้มันไม่ใช่ขนาดนั้น
อุ๊ยคนนี้ใหญ่ไหมคนนี้
เออมันไม่ใช่ขนาดนั้นป่ะ
ยืนแบบน้ำลายย้อยแล้วบอกว่านปจตอะไรอย่างงี้เนาะแบบเสี่ยวปี้อะไรแบบนี้ไม่ใช่ขนาด
อันนั้นเกินไปอันนั้นเกินไป
<laughs>
ก็แค่แบบเหมือนเราแซวเล่นแบบว่าเออแบบให้น้องแบบว่ามี react กับเราแบบว่า
ใช่ใช่มันถือว่าเป็นสีสันมากกว่า
ใช่ค่ะแต่
ใช่เหรอ
อย่า เอา ถ้าได้เอาไหม
เอา
<laughs>
ถ้าได้เอาไหม
เอา
<laughs>
ถ้าได้เอาไหม
เอา
<laughs> เอานี่ไง
กัน
เอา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 ซื้อซื้อเนี่ยเอาเอาเอาซื้อซื้อ
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวหลังจบ global ก็